สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเสื้อเบลเซอร์ตัวนี้กันค่ะ ใช้แพทเทิร์น WB015 ของ PINNSHOP พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ print pattern ออกมาบนกระดาษ A4 นะคะ จะมีส่วนปกกับแพทเทิร์นค่ะ ส่วนปกจะมีตารางวัดตัวเพื่อเทียบไซส์ อีกแผ่นจะเป็นขนาดเสื้อที่ทำเสร็จแล้ว วัสดุที่ใช้ แล้วก็วิธีวางแพทเทิร์นบนผ้าค่ะ สำหรับแพทเทิร์นจะแบ่งออกเป็น 4 เซต เซตละ 8 แผ่นค่ะ ดูแผนผังการต่อแพทเทิร์นของแต่ละเซต แล้วก็ต่อตามได้เลยเตรียมผ้า ผ้ากาว แล้วก็กระดุม จากนั้นก็รีดอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยทั้งผืนเลยค่ะ ลอกแพทเทิร์นลงบนกระดาษลอกลาย แล้วก็ตัดผ้าแต่ละส่วนออกมานะคะ มาเริ่มทำชิ้นหน้ากันเลยค่ะ เราจะเย็บเกล็ดกับเจาะกระเป๋า ทบผ้าตามแนวเกล็ด แล้วก็กลัดเข็มหมุดให้ทะลุตามแนวเส้น จากนั้นก็เย็บโดยที่ไม่ต้องย้ำตะเข็บนะคะ เหลือปลายด้ายไว้ผูกปมค่ะ ต่อไปทำฝากระเป๋าค่ะ ประกบผ้าด้านถูกเข้าหากัน เย็บขอบด้านล่างตะเข็บ1เซนติเมตร พลิกออกแล้วก็เย็บกดตะเข็บไว้ค่ะ จากนั้นประกบผ้าอีกครั้งหนึ่ง เย็บด้านข้างทั้งสองด้านตะเข็บ1เซน เล็มตะเข็บให้เล็กลง แล้วก็กลับด้านถูกออกมา รีดให้เรียบค่ะ เรามาเจาะกระเป๋ากันค่ะ ล็อกตำแหน่งกระเป๋าที่ผ้าด้านถูก วางผ้ากุนทับลงไปให้อยู่ตรงกลางพอดี กลัดเข็มหมุด แล้วก็เย็บเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตามเส้นค่ะ เจาะกระเป๋าให้อยู่กึ่งกลางช่องนะคะ แล้วก็ตัดเฉียงเข้าไปหามุม พลิกผ้ากุนไปด้านใน รีดให้เรียบตามแนวเส้นเย็บค่ะ จากนั้นก็พลิกผ้ากุนขึ้นเพื่อรีดแบตะเข็บ พับผ้ากุนลงให้ครอบตะเข็บ แล้วก็ทำที่ขอบอีกด้านหนึ่ง แนวพับผ้ากุนเนี่ยก็จะชนกันที่กึ่งกลางพอดีเลยค่ะ แนวยึดไว้นะคะ ต่อไปเราจะเย็บตามเส้นเย็บกรอบ เย็บเฉพาะขอบด้านข้างกับด้านล่าง มองด้านนอกเนี่ยจะไม่เห็นเส้นเย็บนะคะ วัดจากขอบฝากระเป๋าขึ้นมา 5 เซนติเมตร สอดเข้าไปในช่อง เนายึดไว้ค่ะ แล้วก็เย็บตามแนวเส้นกรอบด้านบน เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำถุงกระเป๋าค่ะ คว่ำผ้าลงไป จับให้ขอบด้านล่างเสมอกัน กลัดเข็มหมุด แล้วก็เย็บตะเข็บ1เส้น พลิกถุงกระเป๋าลง เย็บกดตะเข็บค่ะ ทบผ้าขึ้นไปให้เสมอกับขอบฝากระเป๋า แล้วก็เย็บค่ะ เย็บขอบด้านข้างทั้งสองข้าง เล็มผ้ากุลด้านบนที่เลยออกมา แล้วก็โพ้งตะเข็บทั้ง3ด้าน ทำชิ้นหน้าอีกชิ้นด้วยวิธีเดียวกันเลยนะคะ ทำชิ้นหลังค่ะ เย็บปิดเกล็ดให้เรียบร้อยทั้ง2ชิ้นนะคะ ประกบด้านถูกเข้าหากัน เย็บจากคอเสื้อลงมาถึงตำแหน่งผ่าด้วยฝีเข็มปกติ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยเย็บด้วยฝีเข็มยาว 4-5 มิลลิเมตรค่ะ โพ้งขอบส่วนป้ายทีละข้างนะคะ พับเข้ามา1เซนแล้วก็เย็บยึดไว้ทั้ง2ด้านค่ะ เย็บขอบด้านบนให้ติดกันแล้วก็โพ้งตะเข็บกลางหลังค่ะ รีดตะเข็บให้ล้มไปแบบในภาพเลยนะคะ แล้วก็สอยขอบด้านบนนี้เนี่ยให้ติดกับตัวเสื้อ โดยสอยสะกิดให้ด้ายโผล่มาด้านนอกน้อยที่สุดค่ะ เลาะด้ายช่วงฝีเข็มยาวออก เนาส่วนที่พับให้ติดกับตัวเสื้อค่ะ ต่อไปเย็บต่อตะเข็บช่วงไหล่ แล้วก็โพ้งให้เรียบร้อย ชิ้นสาบเสื้อก็เย็บช่วงไหล่ แล้วก็โพ้งขอบด้านนอกค่ะ ทำปกเสื้อค่ะ ประกบผ้าเข้าหากัน เย็บขอบด้านบนตะเข็บ1เซน พลิกผ้าออกแล้วก็เย็บกดตะเข็บค่ะ ประกบผ้าอีกครั้ง เย็บขอบด้านข้างทั้งสองด้าน เล็มมุมออก แล้วก็กลับด้านถูกออกมา รีดให้เรียบค่ะ วางปกเสื้อบนตัวเสื้อให้ตำแหน่งกึ่งกลางตรงกัน แล้วก็ตะเข็บไหล่ตรงกับขีด เนายึดไว้ค่ะ ที่มุมคอเสื้อตรงนี้ คลิปเข้าไปเล็กน้อย แล้วก็ดัดผ้าให้ขอบเสมอกับปก เนายึดไว้ค่ะ วางชิ้นสาบทับลงไป คว่ำด้านถูกลง กลัดให้ตำแหน่งต่างๆตรงกัน คลิปที่มุมคอเสื้อเช่นเดียวกัน กลัดเข็มหมุดยาวตลอดแนว โดยกลัดที่ปลายก่อน แล้วก็กึ่งกลาง จากนั้นก็เฉลี่ยระหว่างเข็มหมุดค่ะ เย็บตะเข็บ1เส้น คลิปตะเข็บช่วงคอ แล้วก็พลิกมุมเสื้อออกมา ต่อไปเย็บกดตะเข็บช่วงคอนะคะ โดยที่พลิกสาบเสื้อออกมา แต่ว่าตะเข็บเนี่ยให้ล้มไปทางตัวเสื้อ เย็บช่วงมุมหนึ่งถึงอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่ขอบด้านหน้า เราจะเย็บช่วงบนฝั่งตัวเสื้อ ส่วนด้านล่างนะคะ พลิกตะเข็บมาที่ฝั่งสาบค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองด้านนอกจะไม่เห็นเส้นเย็บเลย ต่อไปก็เย็บตะเข็บข้างแล้วก็โพงได้เลยค่ะ ทำแขนเสื้อค่ะ รีดพับปลายแขนเสื้อ1เส้น แล้วก็พับอีกครั้ง3เส้น กลัดขอบผ้าให้เสมอกัน แล้วก็เย็บตะเข็บ1เซนได้เลยนะคะ พับปลายแขนตามแนวที่รีดไว้ จากนั้นก็ซอยสะกิดให้ด้ายโผล่มาด้านนอกน้อยที่สุดค่ะ ที่หัวแขนเสื้อนะคะ จะมี2ขีด เอาไว้ต่อกับวงแขนชิ้นหลัง แล้วก็1ขีดต่อกับวงแขนด้านหน้าค่ะ เนาช่วงหัวแขนแล้วก็รูดเล็กน้อย สอดแขนเข้าไปในตัวเสื้อ สังเกตขีดให้ดีๆนะคะ กลัดเข็มหมุดให้ตำแหน่งตะเข็บไหล่กับขีดต่างๆเนี่ยตรงกัน เนายึดไว้ ตอนเย็บก็จะได้ง่ายๆค่ะ มาเก็บชายเสื้อกันค่ะ ตลบสาบเสื้อให้ด้านถูกประกบกัน เย็บขอบด้านล่างตะเข็บ1เซน กลับด้านถูกออกมา แล้วก็เย็บกดตะเข็บเข้ามาหามุม ให้ลึกเท่าที่ได้ค่ะ รีดชายเสื้อ1เซนแล้วก็3เซน จากนั้นก็สอยได้เลยค่ะ แล้วก็สอยชิ้นสาบคอเสื้อชิ้นหลังเนี่ยติดกับตัวเสื้อ ขั้นตอนสุดท้ายคือเย็บรังดุม2ที่ แล้วก็ติดกระดุมทั้ง6เม็ดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสื้อเบลเซอร์ WB015 กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ